J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะในรายวิชาการงานอาชีพนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องอะไรเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับในครั้งนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายแต่คุณครูจะมาทบทวนให้นักเรียนก่อนนะคะในครั้งที่แล้วเราเรียนในเรื่องการช่วยเหลือตนเองและครอบครัวการกวาดพื้นใช่ไหมคะมีงานบ้านเช่นการกวาดพื้นเรียบและพื้นขัดหยาบใช่ไหมคะแล้วก็มีการล้างทำความสะอาดอะไรคะล้างทำความสะอาดถ้วยจานช้อนส้อมนะคะแล้วก็ล้างแก้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนในเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายหัวข้อที่เราจะเรียนนะคะมีทั้งหมดสามหัวข้อใหญ่ๆนะคะนักเรียนนั่นคือเรื่องการแต่งตัวไปโรงเรียน การดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะสวมใส่และการจัดวางการเก็บเสื้อผ้าและรองเท้านะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะเรื่องแรกนะคะเขาบอกเรื่องการแต่งตัวไปโรงเรียนนะคะในหนึ่งวันคนเราสามารถสวมใส่เสื้อผ้าได้หลายชุดนะคะเช่นชุดนอนชุดอยู่บ้านชุดนักเรียนชุดกีฬาซึ่งการสวมใส่ชุดเหล่านี้นะคะต้องให้เหมาะสมกับโอกาสสถานที่และกิจกรรมที่ทำถ้านักเรียนใส่ชุดกีฬานะคะก็คือนักเรียนจะต้องไปเล่นกีฬาใช่ไหมคะเราสวมใส่ชุดกีฬาเพื่อเล่นกีฬาถ้าเราสวมใส่ชุดนักเรียนก็คือนักเรียนจะต้องไปโรงเรียนถึงสวมใส่ได้ใช่ไหมคะถ้าเป็นวันอาทิตย์นักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนนักเรียนสวมชุดนักเรียนได้ไหมคะไม่ได้นะคะทีนี้การแต่งตัวไปโรงเรียนเรามาดูสิคะว่าการแต่งตัวไปโรงเรียนเราจะต้องมีอะไรบ้างที่เราจะต้องใส่ในการไปโรงเรียนถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูสิคะ เขาบอกว่าเสื้อผ้าและเครื่องแต่งตัวชุดนักเรียนนะคะ ชุดนักเรียนเป็นชุดที่ต้องสวมใส่ไปโรงเรียน การแต่งตัวด้วยชุดนักเรียนตามระเบียบของโรงเรียน เป็นสิ่งที่นักเรียนทุกคนต้องปฏิบัติตาม นักเรียนสังเกตไหมคะว่าโรงเรียนที่ขึ้นตรงกับรัฐบาลจะใส่ชุดแบบที่นักเรียนเห็นในรูปภาพใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเป็นโรงเรียนเอกชนนะคะ แต่ละโรงเรียนก็จะมีการใส่เสื้อผ้าเป็นชุดนักเรียนที่แตกต่างกัน คือชุดนักเรียนเหมือนกัน แต่ลายของเสื้อและกางเกงก็ไม่เหมือนกัน บางโรงเรียนเป็นแขนยาว บางโรงเรียนเป็นแขนสั้น ทีนี้เรามาดูชุดนักเรียนที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะ ชุดของผู้ชายนะคะ จะต้องมีเสื้อนักเรียน เข็มขัด กางเกงนักเรียน ถุงเท้า รองเท้านะคะ ก็คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับชุดนักเรียนของนักเรียนชายนะคะ ส่วนนักเรียนหญิงนะคะ ก็ต้องมี เสื้อนักเรียน กระโปรงนักเรียนนะคะ ถุงเท้าและก็รองเท้า แตกต่างกันตรงที่เด็กผู้หญิงไม่มีเข็มขัด เด็กผู้ชายใส่กางเกงและเด็กผู้หญิงใส่กระโปรง เห็นไหมคะว่ารองเท้าและถุงเท้าสีก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือนี่เป็นการแต่งตัวนะคะ ไปโรงเรียน การไปโรงเรียนมีชุดอะไรบ้างคะ ที่เวลานักเรียนมาโรงเรียนนักเรียนจะต้องใส่ชุดอะไรบ้างคะ มีชุดลูกเสือ มีชุดนักเรียน <coughs> มีชุดไทย มีชุดอะไรอีกคะ มีชุดพละใช่ไหมคะ ที่นักเรียนสามารถใส่มาโรงเรียนได้นะคะ คือชุดที่คุณครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะ ในหน้าเมื่อกี้ ในข้อเมื่อกี้คุณครูบอกไปเรื่องการแต่งตัวที่ชุดที่ต้องใส่ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการแต่งตัวมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะ นักเรียนมาดู การที่เราจะใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือสวมใส่กางเกงชั้นในและเสื้อชั้นในให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องสวมใส่กางเกงชั้นใน ผู้หญิงก็สวมเสื้อแล้วก็มีเสื้อกล้ามนะคะ ข้อที่สองนะคะ สวมเสื้อและติดกระดุมให้เรียบร้อย ก็คือนำเสื้อที่เราจะเตรียมไว้มาสวมใส่และติดกระดุมให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนที่สามก็คือผู้ชายก็จะหยิบกางเกง ผู้หญิงหยิบกระโปรงนะคะ มาใส่นะคะ โดยให้เสื้อนะคะ มาใส่ก็คือผู้ชายต้องคาดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะคะ ผู้หญิงก็ใส่กระโปรงรูดซิปเกาะกระดุมให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ห้านะคะ หวีผมและตรวจดูความเรียบร้อยของตัวเรานะคะ ก็คือเราจะต้องหวีผมให้เรียบร้อย จัดระเบียบร่างกายตัวเองให้ดูสะอาดเรียบร้อยนะคะ ว่าเราเหมาะที่จะไปโรงเรียนหรือยัง ขั้นตอนที่ห้า สวมถุงเท้ารองเท้า ผู้ชายผูกเชือกรองเท้านะคะ ให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้าน ส่วนของผู้หญิงนะคะ จะเป็นรองเท้าหนัง เราจะไม่ค่อยได้ผูกเชือกรองเท้าอยู่แล้วนะคะ เรามาดูสิคะ ประโยชน์ของการแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตัวเอง มีประโยชน์อย่างไรบ้าง ข้อหนึ่งเลยนะคะ ฝึกการช่วยเหลือตนเอง ก็คือนักเรียนสามารถฝึกการช่วยเหลือตนเองไม่เป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่ ลดอะไรคะ ลดภาระของคุณพ่อคุณแม่ลงได้เยอะเลยใช่ไหมคะ ข้อที่สอง เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง การที่นักเรียนทำอะไรได้ด้วยตนเอง นักเรียนจะรู้สึกภูมิใจไหมคะ ภูมิใจนะคะ การที่เกิดว่าให้คุณพ่อคุณแม่ใส่เสื้อผ้าให้นักเรียนรู้สึกภูมิใจไหมคะ ที่คุณพ่อคุณแม่มาใส่เสื้อผ้าให้นักเรียน ไม่นะคะ ข้อสาม แบ่งเบาภาระของพ่อแม่หรือสมาชิกในครอบครัวนะคะ ก็คือถ้าคุณพ่อคุณแม่ต้องมาแต่งตัวให้น้อง ตอนเช้าการไปทำงานของคุณพ่อคุณแม่ก็จะสาย หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องตื่นเช้าขึ้นเพื่อมาดูแลตัวของนักเรียนด้วยใช่ไหมคะ จากที่ท่านต้องดูแลตัวของท่านก็พอ ต่อไปข้อสี่ ผู้พบเห็นนะคะ ชื่นชมนักเรียนนะคะ ที่แต่งตัวได้ด้วยตัวเองและแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีคนชมนะคะว่านักเรียนเก่งจังเลยมีการใส่เสื้อผ้าด้วยตนเองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการดูแลเสื้อผ้าขณะสวมใส่นะคะ การทำกิจกรรมต่างๆระหว่างวันนะคะ อาจทำให้เสื้อผ้าของนักเรียนเลอะเทอะ และทำความสะอาดได้ยากนะคะ นักเรียนควรรู้จักดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะสวมใส่ วิธีการตามวิธีการต่อไปนี้นะคะ ก็คือ เวลานักเรียนเดิน ถ้าพบน้ำขังให้เดินเลี่ยงนะคะ อย่าไปเดินเหยียบน้ำนะคะ เพราะอาจจะทำให้เสื้อผ้าหรือรองเท้าของนักเรียนเปื้อนได้นะคะ ข้อสอง สำรวจเก้าอี้ก่อน ใช่ไหมคะ ก่อนนั่ง ถ้าสกปรกให้เช็ดด้วยกระดาษชำระ หรือผ้าให้สะอาดก่อนนั่งนะคะ ก็คือนักเรียนต้องดูก่อนนะ เวลานั่งต้องดูว่าโต๊ะสะอาดไหมนะคะ สาม ดื่มน้ำและรับประทานอาหารด้วยความระมัดระวัง ไม่ทำน้ำหรืออาหารหกลก หกอะไรคะ หกเลอะเสื้อผ้านะคะ ก็คือเวลานักเรียนกินข้าวหรือว่ารับประทานอาหารหรือว่าดื่มน้ำนะคะ นักเรียนต้องระวังนะคะ อย่าให้น้ำหกใส่เสื้อผ้านักเรียนนะคะ ถ้าเกิดเป็นชุดนักเรียน เสื้อผ้าสีขาวมันซักลำบากนะคะ นักเรียน หรือว่าเวลารับประทานอาหารนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ทานช้าๆ ไม่ต้องทานเร็ว วิธีการรับประทานอาหารคือต้องเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะคะ ก่อนกลืนนะคะ ข้อที่สี่ใช้ผ้าเช็ดปากเมื่อมีอาหารเลอะปากนะคะ ก็คือเวลานักเรียนกินอาหารเสร็จแล้วจะต้องใช้ผ้าหรือกระดาษทิชชู่หรือกระดาษอันนี้นะคะ กระดาษชำระนะคะ เช็ดปากตัวเองนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีคราบเลอะติดปากนะคะ นักเรียน ข้อต่อไปนะคะนักเรียน การจัดวาง การเก็บเสื้อผ้าและรองเท้านะคะ เสื้อผ้านะคะและรองเท้าเป็นสิ่งที่ต้องสวมใส่เป็นประจำ จึงควรจัดวางและเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยมีอุปกรณ์และวิธีการดังนี้นะคะนักเรียน เรามาดูสิคะว่าการจัดวางและการเก็บเสื้อผ้านะคะที่ใช้แล้วและยังไม่ได้ซักนะคะ มีวิธีการเก็บอย่างไร อุปกรณ์นะคะที่ต้องมีนะคะก็คือตะกร้านะคะ ก็คือถ้าเราใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วเราต้องนำไปใส่ในตะกร้านะคะ เมื่อนักเรียนซักเสร็จแล้วก็ต้องเอากลับมาใส่ในตะกร้านะคะ เพื่อไปตากนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการถอดวางเสื้อผ้าที่ใช้แล้วใส่ในตะกร้า แยกผ้าสีผ้าขาวนะคะ ถุงเท้าและชุดชั้นในออกจากกัน ไม่ควรนำเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วและยังไม่ได้ซักไปเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า หรือปนกับเสื้อผ้าที่ซักแล้ว เพราะจะทำให้เสื้อผ้าที่ซักแล้วสกรปรกและมีกลิ่นเหม็นไปด้วยนะคะ นักเรียนคะ ถ้านักเรียนซักเสื้อสีขาวและเสื้อสีรวมกันจะเกิดอะไรขึ้นคะ เสื้อสีขาวนะคะจะเกิดการด่างนะคะ และไม่สะอาดนะคะ เป็นคราบนะคะ มีรอยด่างสีไม่สว่างสดใสนะคะ และการซักเสื้อผ้านะคะ ต้องแยกผ้าสีผ้าขาวไปแล้วใช่ไหมคะ ถุงเท้าก็ต้องซักแยก ชุดชั้นในนะคะ ก็ต้องซักแยกก็คือ ถุงเท้าเราสกปรกซักร่วมกับเสื้อผ้าได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ถุงเท้าเป็นสิ่งที่เราต้องซักสุดท้ายสุดเลยนะคะ นักเรียน สิ่งที่เราต้องซักอันดับแรกในการซักผ้าคือเสื้อผ้าขาวนะคะ ต่อมาก็คือชุดชั้นในนะคะ เพราะว่าวิธีการซักนะคะ ชุดชั้นในและเสื้อผ้าแตกต่างกันนะคะ ไม่ได้ซักเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วค่อยมาซักผ้าสี พอซักผ้าสีเสร็จแล้ว ค่อยซักอะไรคะ ค่อยซักถุงเท้านะคะ นักเรียน เพราะว่าถุงเท้าเป็นสิ่งที่สกปรกนะคะ เราใส่นะคะ และเหยียบพื้นตลอดเวลานะคะ มันมีการเปื้อนและดำนะคะ ต่อไปนะคะ การจัดวางและการเก็บเสื้อผ้าที่ซักแล้วนะคะ เมื่อกี้เป็นวิธีการที่เราแยกเสื้อผ้าก่อนซักใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ หน้านี้เป็นการซักเสื้อผ้าที่อะไรคะ เก็บเสื้อผ้าที่ซักแล้ว เรามาดูอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์คือตู้เสื้อผ้า ไม้แขวนเสื้อ แล้วก็ที่หนีบผ้านักเรียนเห็นรูปไหมคะ ทางด้านขวามือด้านบน มีรูปตู้เสื้อผ้า มีรูปไม้แขวนเสื้อ และรูปที่หนีบผ้านะคะ เราเรามาดูวิธีนะคะ เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดนะคะ เส้น เช่นนะคะ เสื้อยืด ชุดนอน ผ้าขนหนู ควรแยกประเภทนะคะ นักเรียนแล้วพับเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก็คือ ถ้าเราแยกประเภทเราจะสามารถหยิบจับและหาได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าเสื้อผ้าที่ต้องรีด เช่น ชุดนักเรียน ชุดลูกเสือ ชุดเนตรนารี ชุดไปเที่ยวเมื่อรีดแล้วนะคะ ให้ใส่ไม้แขวนแล้วนำไปแขวนไว้ในตู้ให้เป็นหมวดหมู่ ก็คือนักเรียนต้องแยกโซนนะคะ ชุดที่ใส่มาโรงเรียน ชุดที่ใส่ไปเที่ยว หรือว่า กางเกงกับเสื้อนะคะ ก็ต้องแยกออกจากกันนะคะ จัดให้เป็นหมวดหมู่ให้เราสามารถหยิบจับและหาใส่ได้ง่ายและสะดวกต่อเรานะคะ ต่อไปนะคะ การจัดวาง การเก็บเสื้อผ้าที่ซักแล้วนะคะ เมื่อกี้ เราบอกไปสองวิธีแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูวิธีต่อไปนะคะ คือถุงเท้าที่ซักแล้วนะคะ และตากแห้งแล้ว เราต้องม้วนนะคะ หรือพับเป็นคู่นะคะ เก็บในตะกร้าหรือลิ้นชักของตู้เสื้อผ้านะคะ ก็คือ ถุงเท้าถ้าเราแยกเดี่ยวแล้วกองกองกองเวลาหาใส่มันจะลำบาก บางทีเราหยิบผิดข้างใช่ไหมคะ ดังนั้นก่อนเก็บนักเรียนต้องหาคู่ของมันนะคะ แล้วม้วนเก็บเป็นคู่นะคะ เพื่อง่ายต่อการหาและการหยิบจับมาใช้นะคะ ต่อไปเข็มขัดนะคะ แขวนไว้ที่ตะขอในตู้เสื้อผ้าหรือตะขอแขวนนะคะ ที่ติดผนังห้องเพื่อไม่ให้เข็มขัดหักหรืองอนะคะ นักเรียนก็คือนักเรียนเห็นไหมคะว่าจะมีในรูปจะมีตะขอหรือว่ามุมห้องในห้องนักเรียนอาจจะมีตะขอไว้ห้อยเข็มขัดนะคะ เป็นการเก็บ อันนี้เป็นวิธีการเก็บเข็มขัดนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ การจัดวางและการเก็บรองเท้านะคะ นักเรียนทีนี้เรามาดูวิธีการเก็บรองเท้านะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องมีเลยนะคะ ก็คือชั้นวางรองเท้า มีตู้เก็บรองเท้านะคะ บางบ้านใช้ชั้นวาง บางบ้านใช้ตู้นะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการคือต้องเคาะดินหรือฝุ่นละอองออกให้หมด จากนั้นวางไว้บนชั้นวางหรือตู้เก็บรองเท้าเป็นคู่ๆนะคะ วิธีต่อไปนะคะก็คือเคาะดินหรือฝุ่นละอองออกให้หมดนะคะ แล้วก็วางในชั้นหรือว่าตู้เก็บรองเท้าเป็นคู่ๆ เห็นไหมคะว่าเขามีวิธีใช่ไหมคะ คือเราต้องเคาะเศษทุกอย่างออกก่อนนะคะ นักเรียนเราค่อยนำไปวางนะคะ เป็นไงคะวิธีการเก็บรองเท้ายากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถทำได้ด้วยตัวเองไหมคะ ทำได้นะคะ เพราะว่าการเก็บรองเท้าต้องเป็นหน้าที่ของเรา เพราะรองเท้าที่ใส่เป็นรองเท้าของเรานะคะ เราจะถอดแล้วให้คุณพ่อคุณแม่เก็บให้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะเราโตแล้วและเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูสิคะ ประโยชน์ของการจัดวางและการเก็บเสื้อผ้าและรองเท้าอย่างถูกวิธี เรามาดูสิคะ ประโยชน์ข้อหนึ่งนะคะ คือมีเสื้อผ้าและรองเท้าที่สะอาดเรียบร้อยสวมใส่ ก็คือถ้าเราซักหรือทำความสะอาด มันจะสะอาดและน่าใช้ขึ้นไหมคะ เสื้อผ้าเราก็น่าใช้ไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับใช่ไหมคะ รองเท้าก็สะอาดเรียบร้อยสวมใส่แล้วรู้สึกดีไหมคะ รู้สึกดีข้อสอง ค้นหาได้ง่าย หยิบใช้ได้สะดวก การวางรองเท้าเป็นคู่ๆไม่สลับกัน การที่เราจะหยิบจับใช้นะคะ ก็คือง่ายและสะดวกนะคะ ไม่ต้องมาหาว่ารองเท้าข้างนี้อยู่ตรงนี้ อีกข้างนึงอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ ข้อที่สาม ยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้าและรองเท้าให้ยาวนานขึ้น จึงช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ การที่เราเก็บรักษาอย่างดีจะช่วยให้เราอะไรคะไม่ต้องซื้อของใหม่ๆตลอดเวลาใช่ไหมคะ ทำให้เราใช้งานได้นานขึ้นแถมยังประหยัดเงินในกระเป๋าของเราหรือคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยนะคะ นักเรียน ดีไหมคะ ดีนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็มีงานให้นักเรียนทำเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนนะคะบอกประโยชน์ของการแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตนเองนะคะ ว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง นักเรียนได้ทำประโยชน์อะไรได้ไปบ้างใช่ไหมคะ แล้วก็ประโยชน์ของการจัดวางและการเก็บเสื้อผ้าและรองเท้าอย่างถูกวิธีนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วิชาอะไรคะ วิชาการงานอาชีพนะคะ ให้นักเรียนนะคะบอกประโยชน์ใช่ไหมคะ ทีนี้ให้นักเรียนนะคะทำลงในสมุดวิชาการงานนะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมนำมาส่งคุณครูนะคะ ในวันเปิดเรียนด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ถ้าทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วคุณครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมนำมาส่ง แต่ก่อนจากกันคุณครูมีเรื่องจะฝากนักเรียนเรื่องนึงนะคะ นั่นคืออะไรคะ การดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ช่วงนี้มีไวรัสโควิดนะคะนักเรียน มันอันตรายนะคะ นักเรียน นักเรียนต้องรู้จักดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ก็คือนักเรียนต้องกินร้อน ต้องใช้ช้อนกลางนะคะ แล้วก็ล้างมือ วิธีการล้างมือมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะ มีทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนนะคะ การล้างมือนะคะ นักเรียนต้องล้างด้วยน้ำยาล้างมือหรือว่าสบู่นะคะ เพราะว่าเป็นการฆ่าเชื้อนะคะ ถ้านักเรียนล้างด้วยน้ำเปล่าสะอาดไหมคะ ไม่สะอาดนะคะ ดังนั้นต้องล้างด้วยสบู่หรือว่าน้ำยาล้างมือนะคะ เวลาออกข้างนอกนะคะ ให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อนะคะ และสามารถพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยทุกที่เลยนะคะ พกขวดเล็กๆหรือว่าหลอดเล็กๆนะคะ นักเรียน พอนักเรียนหยิบจับอะไรนะคะ ให้ล้างทันทีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการป้องกันเราจากเชื้อโรคด้วยใช่ไหมคะ และเป็นการฆ่าเชื้อโรคนะคะ ทีนี้สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่วันเปิดเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ
J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day.